การชันสูตรพลิกศพยังไม่เสร็จพนักงานอัยการมีอำนาจฟ้องคดีอาญาหรือไม่ พอเราพูดถึงความตายที่เป็นผลจากการกระทำความผิดอาญาครับมันจะต้องผ่านการสอบสวนรวมทั้งการชันสูตรพลิกศพของพนักงานสอบสวนเพื่อพนักงานสอบสวนจะดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานส่งต่อไปให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีทีนี้มันมีประเด็นปัญหาที่น่าสนใจครับว่าถ้าคดีนั้นมีการชันสูตรพลิกศพยังไม่เสร็จพนักงานอัยการเนี่ยเกิดอำนาจฟ้องหรือไม่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 129 วางหลักไว้เลยว่าให้มีการสอบสวนรวมทั้งการชันสูตรพลิกศพกรณีความตายเป็นผลจากการกระทำความผิดอาญาถ้าการชันสูตรพลิกศพยังไม่เสร็จห้ามพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีต่อศาลซึ่งหมายความว่าถ้าคดีนั้นครับมีการชันสูตรพลิกศพแต่การชันสูตรพลิกศพนั้นยังไม่เสร็จต้องห้ามพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีอาญาต่อศาลครับและถ้าสมมติว่าคดีนั้นไม่มีการชันสูตรพลิกศพเลยครับหรือการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นไปแล้วแต่ไม่สมบูรณ์แบบนี้พนักงานอัยการมีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลหรือไม่ตามแนวคำพิพากษาครับได้กำหนดไว้เลยว่ากรณีที่ไม่มีการชันสูตรพลิกศพเลยหรือการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นแล้วแต่การชันสูตรพลิกศพไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ตัดอำนาจของอัยการในการฟ้องคดีครับเพราะฉะนั้นผมฝากหลักง่ายๆครับกรณีการชันสูตรพลิกศพยังไม่เสร็จต้องห้ามไม่ให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีอาญาต่อศาลนั่นเอง
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเราด้วยนะครับ